สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามเข้ามาในแฟนเพจที่ hehaa TV กันนะคะ เริ่มคอมเมนต์ที่หนึ่งกันเลย
คอมเมนต์ที่หนึ่งจากคุณแก้วประมาณนั้นแหละถามว่าทำไมถึงอยากมาทำ channel คะ
เพราะว่าพวกเราอยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ครับ
อยากทำคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆเฮฮากันนะคะ มาดูคอมเมนต์ต่อไปเลยนะคะ จากคุณทิตินันสอนดีนะคะ ถามมาว่าทุกคนในนี้อยู่ปออะไรอ๋อ ก็หนูนะคะอยู่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะส่วนน้องเมย์
หนูอยู่ปหก
ป หกนะคะ
ปหก เจม
น้องเลิฟซีนก็อยู่ปห้า
ปห้า
น้อง
เจมพัทยา
อยู่ป
ปห้าเจมตาตีอยู่ปหก
ห้านะคะ เออ แล้วก็ เออซีซีอยู่ปห้านะคะ เออเออ ถูกแล้ว
เออใช่บอล
น้องบอลก็อยู่ปสี่แล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็น้องเจเจก็อยู่ปห้าแล้วนะคะ
เรามาดูคอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะคะ จากคุณก้าหนูชิดภาสิทธิ์ชัยค่ะถ้าอ่านยังไงถ้าอ่านผิดยังไงนะคะก็ขอโทษแน่นะคะ เอ่อเขาถามมาว่าอยากให้เมย์เต้นเพลงเชือกวิเศษ เพลงนี้มันเป็นเพลงช้ามันจะเต้นได้ไหมคะแต่ยังไงก็ลองดูก่อนแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ต่อไปนะคะ จากคุณไม่รู้ครับ ไม่รับรู้ เออ <laughs> ชื่อชื่อก็งงแล้วนะคะเนี่ยตอนนี้ ต้องข้าวเป็นทอมหรือหญิง เป็นได้หมดอะค่ะ ทั้งเพศชายและเพศหญิงนะคะ เพราะว่า มันได้หมดอะ
เรามาดูคอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะคะจากพี่นนท์วันไหล
วันไลท์วันไลท์วันไลท์
อ๋อวันไหล <laughs> เขาบอกมาว่าผมชอบน้องบอลมากเลยครับอยากให้น้องบอลแต่งเป็นสาวน้อยและทำอะไรก็ได้
อ่าน้องบอลจะว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปถามน้องบอลกันเลย
ไม่เอาไอเขาไม่เคยแต่งเป็นผู้หญิงไม่เอา ไม่เอาไอเขาไอเขาไอเขาไม่เคยแต่งเป็นผู้หญิง
เรามาดูคอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะคะจากคุณแนนซ่าซ่าซ่านะคะอยากให้พี่ต้นข้าวทำหน้าตาพี่ต้าให้ดูหน่อย
เหมือนตรงไหนวะ
เนาะ หันไปโอ้โหไม่เหมือนเลย
อืม มาดูคอมเมนต์ต่อไปเลยนะคะ จากคนชื่อว่าชื่อโยนะคะ ถามมาว่าน้องเลิฟซีนอนในเซเว่นให้พี่ดูหน่อย
จ้า
แล้วก็มีห้าห้าห้าด้วยนะคะ
ฮ่าฮ่า
<laughs> หัวเราะอะค่ะ
หัวเราะฮ่า
อ่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้องเลิฟซีนจะตอบว่ายังไงกันนะคะไปเลยไปดู
โอ้ยใครจะไปกล้านอนอ่ะไม่เอาไม่กล้า
ดูมันดูมันไหนบอกว่าไม่นอนไง
โอ้
ซีไหนบอกว่าจะไม่นอนไง
อ๋อ โทษที บ้านไม่มีแอร์
โอ้ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ จากคุณประยุทธ์คันตรงตานะคะ
อ๋อไม่ใช่จันโอชา
ถามมาว่าคลิปแรกที่น้องๆล้อเลียนคือคลิปอะไร ก็คือคลิปกังนำสไตล์นะคะ โอปัดกังนำสไตล์ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ จากคุณ เค ที ที ไข่สั่นหำทางอะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า มันเป็นภาษาอังกฤษ ชอบเจมตาติอยากให้ทำคลิปแกล้งเพื่อนครับขำๆนะอีอี ฮ่าฮ่าฮ่าเออ มีฮ่าฮ่าฮ่าอีกแล้วแต่เราไปดูกันว่าเจมตาติจะแกล้งเพื่อนยังไงนะคะ ไปเลย
แกล้งอะไรดีเนี่ย เรามีแค่แมลงสาบเนี่ย ไปไหน
คอมเมนต์ต่อไปนะคะ จากคุณแมนเลิฟเลิฟนะคะ อยากให้เลิฟซีร้องเพลง เพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ โอเค
อะค่ะ เดี๋ยวเราไปถามเลิฟซีนนะคะว่าจะ
ว่าเลิฟซีจะว่ายังไง
ไปเลย
ไปเลย
อืมร้องเพลงอะไรดีอ่ะ อ๋อ เอาเพลงนี้ละกัน แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินมันไม่ใช่เรื่องจริง เธอมีเสน่ห์มากมาย เธอน่ารักเหมือนควาย มองไกลๆเหมือนกระทิง แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามพวกเราเข้ามากันนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากถามอะไรเราอีกก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจนะคะเฮฮาทีวีของพวกเราด้วยนะคะ และเพื่อนๆจะได้มาคุยสดกับพวกเราได้ที่แฟนเพจเฮฮาทีวีค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวีทางมือถืออย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Ha.